งานแรกในชีวิต
ถ้าเป็นงานแรกในชีวิตของผมสมัยก่อนเลยละกัน ต้องเป็นก่อนเข้าวงการบันเทิงแล้วกันครับ คือผมเคยมีโอกาสได้ออกไปทำงานพาร์ทไทม์ด้วยตัวเอง เพราะว่าอยากจะหาเงินไปเรียนเต้นสำหรับแบบพวกออดิชั่นอะไรแบบนี้ ก็ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ 18จะ19 เพิ่งเรียนจบม .6 ใช่ครับผมก็เป็นงานแรกในชีวิตที่ได้ออกไปเจอกับคนภายนอกแล้วก็ได้ไปสู้ชีวิตครั้งแรกครับ
เงินเดือนก้อนแรกนำไปใช้อะไร
ถ้าเป็นเงินเดือนก้อนแรกตอนนั้นก็ด้วยความที่ทำงานพาร์ทไทม์เราก็เอาเงินที่เราได้เนี่ยส่วนหนึ่งไปเรียนเต้นไปจ่ายค่าสำหรับพวกแบบเรียนเต้นเพราะเราไม่อยากแบบรบกวนครอบครัวกับอีกส่วนหนึ่งเราก็เหลือไว้ใช้ของเราเองโดยที่แบบว่าไม่อยากขอที่บ้านอะไรเงี้ยครับผมใช่ส่วนถ้าเกิดหลังจากเข้าวงการบันเทิงแล้วเงินก้อนแรกคือเงินที่ผมชนะประกวดรายการประกวดตอนที่ผมเข้ามาที่นี่นั่นก็ให้ที่บ้านหมดเลยครับ
ความสำเร็จที่สุดในชีวิต
ถ้าเกิดอดีตสำหรับผมก็จริงๆแล้วไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ครับผมคือด้วยความที่เราแบบเป็นคนชอบทำอะไรหลายๆอย่างคือมันก็เกือบจะสุดในทุกๆอย่างแต่ว่ามันเหมือนกับมันจะติดขัดอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ทำให้เราสุดสักทีใช่แต่ถ้าเกิดเป็นปัจจุบันผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จก็โอ้โหมันก็เยอะมากๆแต่เอาเป็นจุดที่แบบรู้สึกว่าสำเร็จที่สุดในช่วงแบบ5ปีที่ผ่านมาก็ซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันเนี่ยแหละครับได้ on air ไปเมื่อปีก่อนจำได้ว่าตอนนั้นเทรนด์ Twitter หรือแบบว่ามีคนรู้จักเยอะมากแล้วก็มีคนชอบมากๆพูดง่ายๆคือทำให้ชีวิตผมอะค่อนข้างเปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ใช่ครับผมจากตอนแรกที่คิดว่าเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้มีชื่อเสียงมากขึ้นไหมหรือมีคนรู้จักมากขึ้นไหมแต่ว่าก็ต้องขอบคุณซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันที่ทำให้คนรู้จักแล้วคนชอบเรามากขึ้นครับผมใช่
เป้าหมายที่เหลือในปี 2025
สำหรับอนาคตใช่ไหมครับที่ผมอยากจะตั้งเป้าไปถึงจริงแล้วผมก็มีโอกาสได้พูดไปตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะคือด้วยความที่เรามีโอกาสได้เติบโตขึ้นเราได้พยายามแบบพัฒนา skill ต่างๆทางด้านแบบการแสดงการร้องเพลงการแรปการเต้นใช่ครับคือปีนี้มันเหมือนกับมันกำลังเริ่มได้เก็บเกี่ยวจริงจังแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาด้วยความที่เราเริ่มมีJasper เข้ามาที่เราได้ทำศิลปินจริงจังก็ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะผลักดันเรื่องนี้ไปให้สุดเหมือนกันเพราะว่าคือด้วยความที่เราได้เติบโตขึ้นแล้วผมก็อยากจะทำให้ Jasper มันดังในระดับที่แบบแฟนๆอินเตอร์หรือแบบว่าดังแบบไปในฝั่งแบบนอกประเทศเหมือนกันครับผมใช่แล้วก็ส่วน part การแสดงก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเล่นเรื่อง Leap Day แล้วก็ซีรีส์ได้ on air ไปครับผมคือผมก็อยากจะพิสูจน์ให้คนเห็นแหละว่าแบบเราได้แบบ contrast ชัดเจนว่าโหมดศิลปินกับโหมดการแสดงที่แท้จริงอ่ะ มันแตกต่างกันแล้วก็ทำให้เต็มที่ทั้งคู่
ให้กำลังใจคนทำงาน
ผมรู้สึกว่าผมก็อยากจะให้กำลังใจคนที่ทำงานทุกคนผมรู้สึกว่าคือไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรสายงานอะไรคือมันเหนื่อยหมดมันขึ้นอยู่กับว่าความรับผิดชอบของเราในงานแต่ละงานที่เราได้รับเนี่ยเป็นยังไงครับยังไงก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนสู้ๆกับการงานที่เราได้รับมอบหมายผมมั่นใจว่าถ้าเราตั้งใจในวันนี้เราจะไม่ผิดหวังในอนาคตแน่นอนครับ